เฮ้ยอาหารอีสาน ก็ลาบ ก้อย
เราใช้ของดีตลอดเรากินของดีตลอด
คืออันนี้มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งของอาหารอีสานนะ
ไม่เคย present เขาในแบบที่ควรที่จะถูก present คนไม่เคยให้ค่ามันอะพอตกช่องอีสานปุ๊บมันกลายเป็นช่องถูกอะพี่
กิน อย่าเพิ่งตาย
อีสานแซ่บไหมถามจริง
แซ่บทุกอย่าง แต่ละส่วนวัวตัวหนึ่งมันจะมีได้น้อยมาก มันหากินได้ยาก
ผมรู้สึกว่าอาหารอีสานมันได้เปรียบตรงความแบบ refreshing ทุกอย่างมันใหม่สดอะ
สิ่งที่เรามีมันเจ๋งๆมากๆเลย
แม่ง simple โขลกทุกอย่างในครกแล้วก็ยัดลงหม้อเคี้ยวได้เมื่อไหร่ก็แดกอย่างเงี้ย
โหนี่คือปลาดิ้นๆแบบเนื้อปลาหวานกินปลาหวานปลาสดๆอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็ก
เข้าใจแล้วคำว่าสด
พี่เลต้องได้ชิมค่ะ
เอ๊ะมันไม่สะอาดหรือเปล่า
แซ่บไหมคะ
แซ่บอีหลีเหรอตอนเนี้ย
เสน่ห์ของมันนะสำหรับผมอะคือความคุ้นเคย
จริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนภาพนั้นเลยนะมันมีอย่างนั้นอยู่แล้ว เราโดนปลูกฝังเอาจริงๆสมัยก่อนก็อีสานแล้งดินแตกไม่มันแตกขนาดนั้นวะบ้านไม่เห็นแตกเลย
เออมันไม่ใช่อ่ะ
ของแม่งดีชิบหายแต่เอาไปเล่าเฮี้ยอะไรกันมาที่ผ่านมา อีจริตเนี้ยอยู่กับทุกคนแหละอยู่ในทุกคนจริงๆ
วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และก็เป็นภาพจำที่เด่นชัดเมื่อเอ่ยถึงภาคอีสานโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ
ของแซ่บอีสาน ตำบักหุ่ง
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 ถูกต้องครับอาหาร เพราะไม่ว่าใครก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงความแซ่บของส้มตำเมนูที่แพร่หลายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แต่หากจะทำความรู้จักอาหารอีสานในแง่มุมที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นผมว่าเราคงต้องมาเริ่มจากการทำความเข้าใจถึงจริตการกินและก็รากของรสความแซ่บความนัวของอาหารอีสานกันให้ดีซะก่อน
ปลาขะแยง ปลาขะแยงปลาขะแยง นี่ละมันแซ่บปลานี่ เอาไปหมกป่ะ
ไหนมัมให้ดูหน่อย
เอามาเห็ดจอม
จอม
จอมกุ้งก็เหมือนปลาร้าปลาร้าเป็นปลาร้า
จอมจอมคืออะไร คือปลาร้ามันมีหลายเลเวลนะ ซิมแต่บอ
ได้เลยจ้า ได้หนึ่งทีแล้ว
แซบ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 อีหลีเหรอตอนเนี้ย แซบอีหลีต่อ
อันนั้นคือผักขะแยง
ตักกะแยง
เอาใส่ถุงมาใส่ถุง
เออใส่ถุงมือใส่ถุง
ลองดูนะเปรี้ยว
หวานบ่
หวานหวานเจี๊ยบเลย
เอาใส่เลยอย่าบอก
เอาใส่ปากเลย
เฮียใส่เลย
ปกติก็จะใส่โรยเกลือเดี๋ยวจะซื้อไปพี่แบบใส่พริกใส่ น้ำปลาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ทำไมจะต้องออกไปจ่ายตลาดเองอ่ะ
คือเราไม่ได้แบบอยู่สายอาหารจ๋าเนาะเราเป็นดีไซเนอร์พอเป็นดีไซเนอร์มันพอมาทำอาหารเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตลาดก็เป็นที่เรียนรู้ของเรา เช่นวันนี้ที่ไปที่เจอปลาขะแยง
ปลาขะแยงแมนบออืม
ปลาขะแยง ตั้งแต่เดินตลาดมาก็เพิ่งเจอแบบครั้งที่สองเองพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้วัตถุดิบที่ใหม่ เหมือนเราก็ได้สูตรอาหารใหม่ด้วยเช่นผักขะแยงเงี้ย บ้านอีฟก็ต้มกบต้มปลาอะไรอย่างเงี้ยบางบ้านก็มาตำทำแจ่วผักขะแยงก็มีคือเหมือนเราก็ได้ความรู้เวลาที่เราไปตลาดไปได้สูตรใหม่
อ่า กลับเข้าเรื่องเรื่องร้านดีกว่า
ว่า
เรื่องซาว
เศร้าภาษาเราคือ กวาด หยิบจับอะไรอย่างเงี้ยคือมีอะไรก็มาทำ
อือหือ
เศร้าเศร้ามาเห็ด เราให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารตามฤดูกาล
ทำไมครับ
พี่ได้กินของที่มันถูกเวลาสดใหม่พี่กินตามฤดูกาลของมันเช่นหน้านี้ปลานี้กินแล้วอร่อยพี่ก็กินช่วงที่มันอร่อยที่สุดอ่ะ
อ่า
อืม พี่ก็ได้กินของดีที่สุดอ่ะ
โหนี่มันแบบว่าอีกนิดนึงจะออกแบบ chef's table อ่ะมันเป็น chef's table เพราะว่าคุณมันจะติดภาพอ่ะอย่างเดียว
อ่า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 
เฮ้ยอาหารอีสาน ก็ลาบ
ใช่
ก้อยคืออันนี้มันเป็นอีกเลเวลหนึ่งของอาหารอีสานนะ
จริงๆอาหารอีสานก็ทำแบบนี้แหละพี่อีฟเกิดมาน่ะก็กินแบบเนี้ย คนไม่เคยให้ค่ามันอะแบบพอตกช่องอีสานปุ๊บมันกลายเป็นช่องถูกอะพี่ซึ่งจริงเราไม่เคยใช้ชีวิตแบบนั้นอะเราใช้ของดีตลอดเรากินของดีตลอด
ที่จะให้ได้ลองนะคะย่างคูคะนาก็คือเป็นขอบกระเพาะวัวตัวหนึ่งมันจะมีได้น้อยมากมันหากินได้ยาก ย่างไข่หลังหรือไตวัว ส้มตีนวัว หมกสมอง จุมะพร้าวน้ำจิ้มเพียต่อไปก็จะเป็น
พอแล้วมั้งครับ
<laughs> คนอีสานจะชอบทานเนื้อวัวแล้วก็กว่าจะได้กินวัวทั้งตัวก็คือจะมีบุญมีงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่จะใช้วัวทั้งหมดเลยกว่าจะได้กินนี่มันยากมาก
ลาบกลาง ป่า ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อแบบคนอีสานแท้ๆ
ประสบการณ์สามสิบปีของเราในในแต่ละส่วนของวัวมันมันจะหาค่อนข้างได้ยากแล้วบางที่ไม่ค่อยมีขายในตลาดอย่างเงี้ยค่ะจะคัดแต่ละเจ้าเอาไม่เหมือนกันนะคะร้านนี้เอานี้ร้านนี้เราเอาอันนี้เราอยากได้อะไรในแต่ละวันเอามาให้ลูกค้าได้ทานอะไรที่มันหายากเรา ที่ร้านเรามีค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้วัวทั้งตัวเนี่ยสามารถทานได้หมดเลยป่ะ
ใช้ได้หมดเลยค่ะถ้า จะให้อร่อยแล้วก็หายากของคนอีสานก็จะเป็น อันนี้จะเป็นส่วนของ มันแล้วก็แข็งของเสือร้องไห้ มันจะหายากมากๆจุบักพร้าว แล้วก็ เท้าวัว อยู่ในกีบของเท้าวัวเลยอะค่ะอันนั้นเราก็จะเอามาทำเป็นส้มตีนวัว จะเอาเท้าวัวเนี่ยไปเผากว่าจะได้ออกมาต้องเผาแล้วก็ต้องแกะข้างในมันออกถึงจะได้เอ็นที่อยู่ข้างในอะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอ่อมน้องวัว เป็นรกอ่าพอเวลาคลอดลูกออกมาเนี่ย มันก็จะมีรกออกมาตามหลังแต่ต้องเฝ้านะคะถ้าไม่เฝ้าก็คือแม่วัวกินหมดกว่าจะได้รกมันออกมากิน ต่อมาก็จะเป็นหมกสมองก็จะเอามาหมกเพราะว่ามันจะหอมกลิ่นใบตองมาก ต่อมาก็จะเป็นอูเพีย
คนอีสานมักกิน คืออูเพียมันจะออกขมๆหน่อย
คือเพี้ยเราจะเอามาต้มต้มให้มันสุกแล้วก็เดือดแล้วก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะกลมกล่อมมากพี่เลต้องได้ชิมค่ะ ใส่เลือดบ่คะ
ใช่ครับ อาจจะมองมันว่า เอ๊ะมันไม่สะอาดสกปรกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยทั้งๆที่หลายๆวัฒนธรรมก็กินเนื้อวัวสดๆ
น้ำแข็งหลอดอะแม่งสกปรกกว่าวัวอีก
ไอ้เหี้ยจบเลย
<laughs> จริงๆวัวสมัยเนี้ยผมว่ามันถ้าเลี้ยงแบบชาวบ้านเลยนะที่แบบไม่ได้โดนสารเคมีอย่างเงี้ยครับผมว่ามันกินดีอยู่ดีกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่าทุกวันนี้เรากินแต่สารเคมีอะ ไอ้เรื่องพยาธิเรื่องอะไรก็ตามอะมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี ซึ่งในตัวเราอะอาจจะมีเยอะกว่าในตัววัวด้วยซ้ำมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเมืองไทยแม่งฮิตคำว่า nose to tail กันฮิตเหลือเกินแบบคนแบบที่ไม่กล้ากินอะไรพวกเนี้ยที่แบบอุ๊ยต้มเครื่องในอุ๊ยลาบเลอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่พอไปตามพวกนี้เรื่อง nose to tail กินได้หมดเลยนะแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันมีมาแบบไม่ใช่แค่ภาคอีสาน มีทุกประเทศถ้าลองสืบไปดีๆเพราะว่าการกินมันเกิดก่อนไฟเพราะฉะนั้นการกินของดิบอ่ะ มันมีมาก่อนที่จะมนุษย์จะก่อไฟได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ในอนุสัยของมนุษย์ของการเอามันอยู่ใน เซลล์ของการเอาชีวิตรอดของมนุษย์อยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นพื้นบ้านหรือมันยกระดับกันขึ้นมาหรือว่าเราเราเราขุดจากแบบรากเหง้าขึ้นมาแล้วมาต่อยอด
จริงๆก็มาจากรากแต่รสชาติยังเป็น authentic ก็คือเป็นรสชาติ original อันนี้จะเป็นรสชาติที่เรากินตั้งแต่เด็กเลยยายก็เป็นสูตรยายจุย แล้วก็มีของเราที่เราแบบเป็นรสเราเอาวัตถุดิบนั่นนี่มาบิดนิดนึงแค่เปลี่ยนหน้าตาแล้วเราก็อยากนำเสนออีสานในอีกแบบหนึ่งว่ามันไม่ได้แบบดูสกปรกมันไม่ได้แบบจนแบบนั้น มันก็คือหน้าที่เราที่เราจะทำยังไงให้คนเข้าใจอาหารอีสานในอีกแบบหนึ่ง จริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนภาพนั้นเลยนะมันมีอย่างนั้นอยู่แล้วแต่เราไม่เคย present เขาในแบบที่เขาที่ที่ควรที่จะถูก present ซึ่งของแม่งดีชิบหายแต่เอาไปเล่าเล่าเหี้ยอะไรกันมาที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเราไม่เคยรู้สึกว่าเราขาดแคลนหรืออะไรเรารู้สึกว่าเราสมบูรณ์แล้วก็ ความที่เราไม่มีที่คนมองว่ามีหรือไม่มีที่คนแต่ก่อนที่คนก็จะวัดจากเงินเนาะ แต่จริงๆแล้วของคนอีสานเนี่ย ไม่มีงานทำแต่เราก็ไม่เคยอดตายเพราะมันสมบูรณ์มากเราจะมี skill ในการหาของในตามฤดูกาลสูงเพราะว่าเราถูกฝึกกันมาแบบนั้น สื่อนั่นแหละที่ทำให้อีสานมันดูจนมากสื่อแหละเอาจริงๆสมัยก่อนก็อีสานแล้งดินแตกจนแบบทำไมกูจนขนาดนั้นวะกูไม่ได้จนเลยกูมาจากที่ที่แบบของกูแบบโหนี่คือปลาดิ้นดิ้นแบบเนื้อปลาหวานกินกินปลาหวานมาตั้งแต่แบบปลาสดๆเนี่ยตั้งแต่เด็ก
เยี่ยม
อร่อยเหรอ
ทานเข้าใจแล้วคำว่าสด
นั่นแหละค่ะ
โคตรสดเลย ขายแฟรนไชส์ปะ
ซื้อไปเลยก็ได้ค่ะ
ขี้เกียจทำ
คือยายจุยอาจจะทำอาหารแบบพวกหมกปลา เก่งเช่นเดียวกันกับที่วันนี้ที่เราไปตลาดแล้วเราได้ปลาขยงมาใช่ไหมคะก็เลยให้ยายหมกปลาขยงให้พี่เป็นตัวเลยนะ นี่แจ่วตะไคร้กับแจ่วปลาร้าค่ะ
อืม
เมนูที่หายากอีกอันหนึ่งก็เป็นเมนูลาบปลาตอง ก๋วยจั๊บเราชอบกินเส้นก๋วยจั๊บที่อุบลเราเลยอยากเอามันมาทำกับปลาร้า อร่อย
แซ่บไหมคะ
แซ่บบิลีเหรอตอนเนี้ย
<laughs>
อืมอย่างเงี้ยแบบอีสานแท้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ถามนิดนึง เสน่ห์ของอีสานอยู่ตรงไหนประเทศ
เสน่ห์ของอีสานคือกินง่ายอยู่ง่าย
คือผมอะเกิดมากับอาหารอีสานเนี่ยเสน่ห์ของมันนะสำหรับผมอะคือความคุ้นเคย ก็เราโตมากับปลาดุกย่างว่ะเราโตมากับกินปลาแดกว่ะอะไรเงี้ย ฟังดูแล้วมันไม่เหมือนเสน่ห์แต่มันก็เหมือนกับว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนแม่กูเลยว่ะอะไรเงี้ย มีอยู่ไม่กี่อย่างที่อาหารอีสานมีแต่ที่อื่นไม่มี อย่างแรกก็คือปลาแดก ปลาแดกสไตล์อีสาน อย่างที่สองคือการใช้ข้าวคั่ว แบบของอีสานเลยภาคอื่นไม่มีการใช้ข้าวคั่วแบบของอีสานอย่างที่สามคือการใช้น้ำใบย่านาง คือภาคอื่นไม่มีการใช้น้ำใบย่านาง ภาคอีสานแกงเกือบทุกแกงอ่ะต้องใช้น้ำใบย่านาง สารที่เป็น toxic บางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างการหมักบ่มพวกปลาร้าหรืออะไรพวกนี้หรือสารที่อยู่ในหน่อไม้หน่อไม้กินสดอันตรายใช่ไหมครับ ไอ้น้ำย่านางเนี่ยเป็นภูมิปัญญาที่เขาเอามาฆ่ากันนะอันนี้คือไปอิงทางแบบแพทย์แผนไทยแพทย์โบราณและ สำหรับผมผมรู้สึกว่าอาหารอีสานมันได้เปรียบตรงความแบบ refreshing มันทุกอย่างมัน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 ใหม่สดอะ มีเกลือแล้วก็ของสดสมุนไพรพืชผักสด
การกินแบบว่าทุกส่วนของน้องวัวหรืออาหารต่างๆที่ภาคอื่นอาจจะมองว่าแปลกมันบ่งบอกอะไรของของความเป็นอยู่ของชาวอีสานไหม
บ่งบอกถึงความกินง่ายอยู่ง่ายของคนอีสานอ่าแบบว่าใช้ได้ทุกส่วนของวัวไม่กินทิ้งกินขว้างไม่มีส่วนไหนที่ทานไม่ได้ของคนอีสานเลยค่ะ
เข้าถึงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายแต่ถ้าดูดีๆแล้วทุกอย่างมันโดนคิดอะมันมีดีไซน์ของมันมันมีอะไรของมันซ่อนอยู่แล้วไอ้จริตที่เรามีอยู่อะมันถ่ายทอดกันมาแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย อีจริตเนี้ยอยู่กับทุกคนแหละ กว่าอีฟจะเข้าใจตัวเองหมายถึงว่าก็ใช้เวลาอีฟก็ดูถูกตัวเองมาก่อนเหมือนกันเพราะ เราโดนปลูกฝัง เข้ากรุงเทพไม่ได้แล้วกูจะไปเมืองนอกต่อจะไม่กลับมาอีกเลยแม่งแห้งแล้งแม่งดินแตกในทีวีเราก็เห็นแบบว่ามันแตกขนาดนั้นวะบ้านไม่เห็นแตกเลย มันก็กลายเป็นคนเมืองจ๋าๆกลับมาบ้านแค่ปีละครั้งก็แค่นั้นเรารู้สึกหายใจไม่ออกจะตายบ้านนอกมากกินอาหารอะไรกัน แต่พอได้กลับมาอยู่บ้านจริงๆแล้วอ่ะมันก็แบบเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะมันดี เพื่อนสายเชฟเพื่อนสายทำอาหารอะไรเงี้ยมาแล้วเขาก็มากินข้าวที่บ้านแล้วก็ ขอกินข้าวที่บ้านไม่เป็นข้าวนอกบ้านทำให้เราฉุกคิดว่าอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันเนี้ยที่ยายจุยทำให้ทานเนี่ยเป็นอาหารที่ดีที่สุดแล้วพี่ยิ่งกว่า chef's table อีกอ๋อเออมันไม่มีที่อื่นจริงๆนี่หว่าแล้วพอเรารู้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีคนที่เป็นแบบเราเยอะมากๆโอ้มันมันมีพลังมากกับกับคนที่เขาไม่เคยรู้ว่า อาหารที่เขาทำมัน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 ยิ่งใหญ่มากๆ proud มากที่แบบเนี่ยสิ่งที่เรามีมันเจ๋งๆมากๆเลย
อาหารสำหรับใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ปัจจัยสี่กับบางคนก็อาจจะมองเป็นเรื่องของรสนิยมแล้วก็ไลฟ์สไตล์แต่สำหรับผมเนี่ยนอกเหนือไปจากความอร่อยแล้ว อาหารทุกชาติเนี่ยมี magic รวมกันอยู่ก็คือการซ่อนเรื่องราวไว้ในทุกๆคำที่ได้กินเข้าไปอาหารอาจจะสะท้อนถึงผู้คนวัฒนธรรม พื้นเพการใช้ชีวิตของท้องถิ่นนั้นๆเราสามารถเข้าใจ เข้าถึงผู้คนได้อย่างลึกซึ้งผ่านอาหารที่เขากินกันได้ อย่าง แท้จริง การกินข้าวเหนียวโดยใช้ส้อมเนี่ยพี่ว่ามันผิดไหม
ไม่ผิด
ผมรับไม่ได้ว่ะ
พี่รู้จักอาจารย์ไม้ร่มธรรมชาติอโศกไหม แกบอกว่าแกใช้มือกินเพราะว่าอาหารน่ะจะเป็นอาหารมือหนึ่งเสมอ นะผมก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็เอามือกินข้าวทุกมื้อเลยเหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้กิน
ลองดูดิ
<laughs> ตักไม่ได้ <laughs>
You know I know we kick it like no one else. We kick it like no one else. Listen now, there ain't nothing like this. You know I know we kick it like no one else. We kick it like no one else. Listen now, there ain't nothing like this.